สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนต่อกันในเรื่องอักษรนำนะคะอ่า อักษรนำคืออะไรนะคะ อักษรนำก็คือ คำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกันผสมสระเดียวกันนะคะ โดยที่พยัญชนะตัวที่หนึ่งนะคะ อยู่ในอักษรสูง และอักษรกลาง จำกันได้ใช่ไหมคะ อ่าเรามาทวนนะคะ อักษรสูงว่ามีอะไรบ้าง ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ต่อไป อักษรกลาง กอไก่ จอจาน ตชดา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง แล้วก็ พยัญชนะตัวที่สองนะคะ ก็จะอยู่ในอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ ก็จะมีงองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬานะคะอ่าก็คืออักษรนำนะคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่งก็คือจะอยู่ในอักษรสูงและอักษรกลาง แล้วก็พยัญชนะตัวที่สองก็จะเป็นอักษรต่ำเดี่ยว อ่ามาอยู่ด้วยกันนะคะ อ่าทีนี้มาดูกันนะคะ อักษรนำนะคะ ที่บอกไปแล้วว่าก็คือพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันผสมสระเดียวกันมีสองลักษณะค่ะ หนึ่งนะคะ อ่านออกเสียงสองพยางค์อ่าเช่นคำว่า สมุด อ่านว่าสมุด เห็นไหมคะ สมุดอ่านว่าสมุด ขนุนอ่านว่าขนุน ขนุนอ่านว่าขนุนอ่า อร่อยอ่านว่าอร่อย อร่อยอ่านว่าอร่อยอ่า นี่พยัญชนะสองตัวเรียงกันนะคะ อ่า อ่านออกเสียงสองพยางค์ สมุด ขนุน อร่อย ต่อไปแบบที่สองนะคะ อ่านออกเสียงหนึ่งพยางค์ถ้าคำนั้นมีหอนำอักษรต่ำ หรืออนำยอให้ออกเสียงพยางค์เดียวอ่าอ่านแบบออกเสียงหนึ่งพยางค์ อ่าเช่นคำแรกนะคะคำว่าหนาวอ่านว่าหนาวอันนี้คือหอนำนะคะต่อไป เหรียญอ่านว่าเหรียญ เหรียญอ่านว่าเหรียญนะคะ ยาอ่านว่ายา ยาอ่านว่ายา ที่อยู่อ่านว่าที่อยู่ ที่อยู่อ่านว่าที่อยู่ ได้ไหมคะ ได้ไหมลูก นี้นะคะเรามาดู ตัวอย่างประโยค ที่มีอักษรนำนะคะ มาดูอันแรกนะคะ หน่อยชอบรับประทานองุ่น หน่อยชอบรับประทานองุ่นอ่าคำว่าหน่อย ก็คือมีหอนำนอ อาองุ่น อนำนะคะต่อไปถนนเส้นนี้อันตรายมากถนนเส้นนี้อันตรายมาก อ่า ต่อไปแนนเปิดร้านขนมหวานแนนเปิดร้านขนมหวานทั้งคำว่าขนมหวานและหวาน ก็คือเป็นอักษรนำต่อไปหมิวเล่นกับเพื่อนอย่างสนุกสนานหมิวเล่นกับเพื่อนอย่างสนุกสนานเห็นไหมคะ อ่า คำว่าหมิวก็คือเป็นหอนำมออ่ายางยายูยางอยากที่ครูได้สอนไปนะคะอ่าสนุกสนาน ทีนี้นะคะเราลองมาทวนกันอีกครั้งนึงนะคะว่าอักษรนำคืออะไรนะ พยัญชนะสองตัวเรียงกันผสมสระเดียวกันอ่าเวลาอ่านออกเสียง นะคะ พยางค์หน้าออกเสียงพยัญชนะตัวที่หนึ่ง ผสมกับสระอะ พยางค์หลังออกเสียงพยัญชนะตัวที่สองผสมกับสระและตัวสะกดตามที่กำหนดหรือ ครับอ่ะ พยางค์หลังเนี่ยอ่านเป็น หอนำนะคะ อ่านี่ข้อสังเกตที่ครูบอกไปเมื่อวานข้อแรกถ้าหอนำอักษรต่ำหรืออนำยออ่านออกเสียงพยางค์เดียวเช่นเหงาหรูหรายาอยู่อย่างอยากจำไว้นะคะเป็นอักษรนำนะคะยาอยู่อย่างอยาก ได้ไหมคะ อ่า พยางค์แรกนะคะพยางค์หน้าออกเสียง สระอะแค่ครึ่งหนึ่งคือว่าแค่กึ่งเสียงนะคะแล้วก็ พยัญชนะตัวที่สองเนี่ยออกเสียงเหมือนมีหอนำอ่า หรือถ้าหอนำอักษรต่ำหรืออนำโย อ่านออกเสียงพยางค์เดียว เหงาหรูหราอย่าอยู่อย่างอยากอันนี้อย่าลืมเลยนะคะอย่าอยู่อย่างอยากเป็นอักษรนำนะคะ อ่ะทีนี้ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ ห้าสิบเจ็ดค่ะ นั่นห้าสิบเจ็ดนะคะเขียนคำที่มีอักษรนำโดยใช้พยัญชนะตัวหน้าที่กำหนดและใช้งองูนอหนูมอม้ารอเรือลอลิงหรือวอแหวนนะคะ เป็นพยัญชนะตัวที่สองแล้วแต่งประโยคจากคำที่เราหามานะคะ ทีนี้ใครทำเสร็จแล้วนะคะก็ให้ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญนะคะทีนี้ก็จะมีงานประดิษฐ์อีกหนึ่งชิ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ งานประดิษฐ์เรื่องอักษรนำค่ะ เราเรียนดูค่ะนี้ อ่ะให้นักเรียนเนี่ยประดิษฐ์ ชิ้นงานหนึ่งชิ้นนะคะ เรื่องอักษรนำ ขนาดชิ้นงาน ก็ประมาณกระดาษ เอ สี่ เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหม ตรงกลางนี้ก็เขียนว่าอักษรนำ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ อย่าอยู่อย่างอยาก อันนี้ครูเลือกแบบนี้มา ตรงกลางนี้เขียนเลย อักษรนำ นะคะ เรามาดูวิธีการทำ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษแข็งขาวเทาหรือแบบสี กระดาษสีใช้สำหรับตกแต่ง ไม้บรรทัดเรามีอยู่แล้ว กรรไกร ยางลบ ดินสอ กาว สี แล้วก็เพิ่มเติมมาก็คือกระดาษลังนั่นเองค่ะ ต่อไปวิธีการทำนะคะ หนึ่งเลยวาดรูปลงในกระดาษแข็งตามรูปทรงต่างๆที่สนใจได้เลยนะคะ ไปสองนำรูปทรงที่ตัดแล้วมาติดลงบนกระดาษลังเพื่อเพิ่มความหนา แล้วก็ตัดตามรูปทรงที่ต้องการให้สวยงาม ต่อไปข้อที่สาม เขียนหัวข้อตรงกลางว่าอักษรนำ และข้างๆเขียนคำอักษรนำมาสี่คำที่เราเตรียมไว้นะคะลงในกระดาษนั่นเลยค่ะ ก็สุดท้ายนะคะ ตกแต่งตามใจชอบได้เลยนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ทั้งแบบฝึกหัดและชิ้นงานก็ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ